ไม่ได้พิเศษอะไรกว่าใคร
ผมจะพูดบ่อยแล้วแต่ว่าผมก็คงพูดอีกเรื่อยๆแหละว่า ขอบคุณนะที่แบบว่า เอ็นดูผมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะแวะไป เล่นด้วยบ่อยๆนะ
แม้ท้องฟ้าบางวันอาจมีเมฆมาบังแต่ตอนนี้มีเธอมาคอยนำทาง
นี่นะมีลายเซ็นด้วยนะ ดูดิเต็มเลย
นี่จะเป็นกิจกรรม งานอดิเรกสุดโปรดของผมอันต่อไปก็คือ อ่านจดหมายจากแฟนคลับ
มีค่ากว่าสิ่งใดจะไม่ยอมให้เธอไปเพราะเธอคนเดียวที่มีความหมาย
เป็นบุ๊กกับฟอร์มันก็เหนื่อยนิดนึงครับแบบว่าเป็นแฟนคลับบุ๊กกับฟอร์
จริงก็ชอบทำทุกอย่างเลยแหละครับผม
จริงๆก็อยากมี meeting เนาะ
เอออยากมีทุกอย่างเลยผมเนี่ยเอออยากเจอแฟนคลับเพราะว่าจริงพวกเราก็ไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับเท่าไหร่ก็คิดถึงทุกคนเนี่ยก็เลยอยากเจอทุกคนเหมือนกัน
เสียงหน่อยครับ
ด้อมทั้งของฟอร์และของบุ๊กนะครับที่ คอย
แบบเออทำให้เราแบบถูกค้นพบอะนะเขาเรียกกันอย่างเงี้ยพยายามอย่างหนักเพื่อเราเลย
อยู่ด้วยกันไปนานๆครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พวกเรา
เธอคงจะโชคดี กว่าใครเธอเป็นคนที่ใจ พูดว่าดี พอมีเธอแล้วได้ตอบดี มีเธอคนนี้ มันดีต่อใจ เธอเปรียบมันคือแสงธรรมดาให้ดูมีความหมายมากมายกับฉันที่ไม่เคยพบจากใคร ไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้ว มีเธอนี่แหละดี
ขอบคุณที่ให้พวกเราได้เป็น ที่รักแล้วก็พวกผมก็รักทุกคนมากๆนะครับ
ไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้ว มีเธอนี่แหละดี
เฮ้ยโอ้ยคีย์บอร์ด
ว้า
สวยมากค่ะ
ว
ทะเลดาวในวันนี้นะคะ
โอ้โหสวยมาก
เก่งไหมคะน้องฟอสบุ๊กวันนี้เก่งไหมคะ
อ๋อ
รักทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะคือความรู้สึกนะคะที่ทุกคนค่ะมอบให้กับฟอสบุ๊กในวันนี้นะคะ ทั้งความรักนะคะ แล้วก็กำลังใจที่ส่งมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ อยากจะขอบคุณอะไรกับทุกคนบอกได้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้บุ๊กดูคลิปนี้เมื่อกี้เราแบบ impact กับบุ๊กมากเลย ขอบคุณที่ทำให้บุ๊กได้มาอยู่ตรงนี้ครับ มันมาไกลมากๆเลยครับ ขอบคุณที่ หวังดีกับพวกเราเสมอครับ แล้วก็ ขอบคุณที่คอย support เราเสมอ อย่างที่บุ๊กบอก บุ๊กไม่รู้แหละว่าการเป็นแฟนคลับพวกเรามันเหนื่อยหรือเปล่า ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือทุกเรา ขอบคุณ ที่คอยปั่นเทรนที่ คอยแต่งรูปใน ทวิตเตอร์ นะครับเอาเดี๋ยวนี้เขาเรียกกัน X แล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณ ผมไม่รู้ว่า ผมต้องขอบคุณกี่ครั้ง ผมถึงจะ ผมถึงรู้สึกผมจะรู้สึกพอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ
Well, as what Book just mentioned that um, after watching the clip, he really felt a sense of, um, it touches his heart so deeply, and he loved to say thank you to each and every one of you. Thank you for all the support. They have come a long way. They've been through a lot, and he really appreciates all your support and all the fans, you know, helping out with Twitter trends. Um, now we call it X, on all the pictures in X as well. Thank you so much for, for you know, helping them. And then they really appreciate you um, for being the fans of Force and Book. He really appreciate that. Thanks to each and every one of you. Thank you.
ฟอนต์ล่ะคะ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับจริงๆผมผมไม่ชอบร้องไห้
ค่ะ
ใครก็รู้ว่า ผมแบบ ไม่อยากร้องอ่ะมันผมห้ามมันมาตลอดก็แต่วันนี้ไม่ไหวจริงๆผมก็รู้สึกว่า ผมก็กับบุ๊คก็เดินกันมาไกลครับตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นของเรา ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่กันมาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ขอบคุณมากๆครับ เราสองคนก็จะทำให้เต็มที่ในส่วนของเรา แล้วก็เราก็ได้แต่หวังว่าทุกคนจะยังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้พวกเราได้เป็นความสุขสำหรับทุกคน ผมอาจจะพูดเรื่องซีเรียสไม่ค่อยเก่ง แต่ว่า
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกทุกคนมาเสมอคือ ผมรักพวกคุณทุกคนจริงๆนะ ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีผมในวันนี้ แล้วก็ thank you for everyone to support and follow me and Book นะครับเราแบบรักทุกคนทุกคนมากๆนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ก็ยังมีกันอยู่ก็รักกันแล้วกันนะครับ <laughs> ผมอาจจะพูดไม่เก่งจริงๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็แค่อยากบอกว่าขอบคุณมากๆครับ จะให้ขอบคุณอีกเป็นร้อยก็ก็คงไม่หมดก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆครับ
Well, Force say that um, thank you, thank you guys so much. He's not a person who likes to cry, but today is something exceptional. And then he really touches his heart a lot. And then he said he really appreciates, thanks to each and every one of you for being here. He's, he said he's not a person which is good in words, in expressing himself, but he just wants to thank each and every one of you. He said, thank you should, might not be enough to express what he feels right now. He said he do not know what's in future ahead of him, um, whether if everyone's gonna be here, but then he really appreciates the moment right now of having each and every one you supporting him. He really appreciated it, and then support um, Book as well. So Thank you and thank you once again. He said if you want to say thank you a hundred times or a thousand times, he will do that to each and every one of you. Thank you.
อ่ะเดี๋ยวให้น้องบุ๊กนะคะ inter fan วันนี้มาเยอะเหมือนกันนะคะจากหลากหลายประเทศเลยนะคะ
ครับ
ให้น้องบุ๊กนะคะ พูดขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษสักนิดนึงค่ะ
โอ้โห
ครับ
ยังไม่ได้พูด <laughs> ยังไม่ได้พูด รอก่อนนะ โอเค
เอ่อขอบคุณนะครับ ครับก็ thank you for international fans เอ่อเอ่อ thank for support มีเอ่อตั้งแต่แรกนี่ยังไงนะครับ
From from day one.
The first time.
Yeah.
อะไรนะครับ
From
From the day one until now. Thank you.
โอเคค่ะอ่ะ ทุกคน ป้ายที่เราถือขึ้นมา อ่านให้น้องฟังพร้อมๆกันไหม ได้ไหมคะ โอเค พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม
อะไรนะ ขออีกที อันนี้พูดถึงบุ๊กป่ะหรือว่าพูดถึงฟอสบุ๊กอ๋อ
คุณมาเป็นคู่กัน
อะ อ๋อไม่ เมื่อกี้ได้ยินบุ๊กบุ๊กอะไรไม่รู้ครับขอ
เออไม่เขาไม่ได้บอกว่าบุ๊กเขาบอกว่าทุกทุกการเดิน
ทุก
อ๋อ
ทาง
ทุกต้องต้องดังกว่านี้หน่อยต้องต้องดังกว่านี้หน่อยครับ
พูดว่าอะไรนะครับขออีกทีได้ไหมฮะ
ขออีกรอบหนึ่งครับ โอเคสามสองหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ อ่ะ คืออะไร
ทุกการเดินทางจะมีเราคอยเคียงข้างเสมอ
อยู่
ไม่ใช่ ไม่ถูก ถูกแล้ว
ขอใบหนึ่ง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 เดี๋ยวให้น้องอ่านให้ฟัง
มองไม่เห็นไกลมันไกลเกินไปครับ อ่า
เป็นคำที่แฟนคลับอยากจะบอกพวกเราและพวกเราก็จะบอกแฟนคลับเหมือนกัน
คำ
อ่าน
อ๋อมันคือ
นี้ครับ
พร้อมกัน
อ๋อ ทุกการเดินทางจะมีพวกเราเคียงข้างเสมอ เออ เออ
ชอบตรงนี้อ่ะพร้อมกันเลยครับ
เออ พร้อมกัน เอออ่ะเสียงปรบมือให้กับฟอสบุ๊กหน่อยค่ะ
Let's give them a big round of applause.
มาเดี๋ยวเรามาเก็บภาพความประทับใจวันนี้ไว้หน่อยดี